กาแฟจ้ากาแฟ คาเฟ่คาเฟ่ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามารับอาหารเช้าด้วยกัน จากนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าครัวต่อจ้ะ สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าจ้าเดี๋ยวผักกาดหอมจะทำอาหารเช้าก่อนนะคะ จากนั้นก็จะมีเมนูตามมาหลายๆอย่างอยู่ มาเข้าครัวเพลินๆกันค่ะ ก่อนอื่นขอทำอาหารเช้าก่อนนะคะ มาดูกันเลยจ้า เป็นการถนอมอาหารนะจ้า เป็นการทำอาหารเช้าง่ายๆ เพลินๆกันเลยจ้าวันนี้นะคะ มีขนมปัง เบรด ไข่ แอร์ ชีส อูด ฟลูดนิง ก็คือเป็นไส้ปลาทูน่าที่เหลือจากทำมันฝรั่งอบวันก่อนนะคะ ผักกาดหอมเอาเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ นี่ตอนนี้เอามาละลายน้ำแข็งแล้วนะคะจ้า อันนี้เป็นขนมปังที่เอาออกจากช่องฟรีซเหมือนกันนะคะ ถนอมอาหาร ซื้อมาทานไม่หมดก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้จ้ะ ขนมปังนะ เอามาหั่น เสมอ ไม่ต้องรอให้ขนมปังเขาแห้งจ้ะ ขนมปังสุกเร็ว พวกนี้ก็สุกอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า ก็อุ่นนิดนึง เห็นไหม ถนอมอาหารจริงๆค่ะ ไส้ปลาทูน่าก็ ไม่หมดนะคะ เราก็มาทำใหม่ได้ เหลืองๆหอมๆเลยจ้าพี่น้องจ๋าน่าทานมากเลย ตอนนี้เรามาจัดกาแฟกับน้ำดื่มผลไม้กันจ้ะ กาแฟจ้ากาแฟ คาเฟ่คาเฟ่เดี๋ยว มาจ้ะพี่น้องจ๋ามารับอาหารเช้าด้วยกันจากนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าครัวต่อจ้ะ กรอบจ้ะขนมปัง อืม มันก็ไม่ถนัดเหมือนกับปั้นข้าวเหนียวใส่ปากหรอกพี่น้อง ไส้ปลาทูน่า ถูกใจเลย จองอากาศด้านนอกจ้ะพี่น้องดูอุณหภูมิในห้องตลอด ถ้าอากาศดีเมื่อไหร่โอ้ยกระโดดเข้าสวนทันทีเลยจ้ะ <laughs> คิดถึง ตอนนี้สององศานะคะ หนาวอยู่จ้ะ เพราะว่ามันมีลมถ้ามันมีแต่แดดอย่างเดียวนี่มันโอเคเลย อืมดื่มกาแฟอ่ะ อ้ายนอนอยู่นะคะแกกลับมาเจ็ดโมงเช้าจ้ะ แกบอกว่า สั่งให้ทอดไส้กรอกแบบไส้อั่วไว้ให้ด้วยเดี๋ยวแกจะ มาทำสปาเกตตี้ของแกจ้ะ ทานอาหารเช้าแล้วเดี๋ยวก็ต่อ ต่อด้วยอาหารของคุณผู้ชายจ้ะ วิถีชีวิตแม่บ้านค่ะมีความสุขจ้ะ เข้าครัว สนุกเลย ภาพด้านเซลฟี่นะคะมันจะมัวมัวจ้ะ ภาพหลัง ห้องครัวมันแคบจ้ะพี่น้องเราไปปรับด้านหลังไม่ได้จ้ะ อืม อืม กรอบ อืม กรอบ อันนี้ยังแบบว่า อุ่นๆอยู่นะคะ สกอน โอ้ย อ่ามันชื่นใจค่ะ ล้างอนุมูลอิสระล้างขนมปังลงท้อง อื้อหือ มันเตือนเราว่ามันไปถึงไหนแล้ว เสียงดังอย่างกับบูดรถไฟเลยแกโอ้โห อืม ยังมีมาแถมด้วยนะอืด ท้องร้อง คือก่อนรับอาหารเช้าผักกาดหอมชิมไปแก้วหนึ่งไง สงสัย น้ำลิงงอนไปทำงานแล้ว <laughs> อย่าร้องอย่าร้องอายพี่น้อง พี่น้องได้ยินนะ สุดยอดสุดยอด เร่งรีบนิดนึงนะคะ <laughs> ท้องร้อง เจอไปสองเด้งเลยจ้ะพี่น้อง เอ่อ แกงเห็ดก็จะเป็น ใบฟันสิงโตนะ อันนั้นก็โหระบายแก่ๆเลยนะคะ <laughs> ดีค่ะ ล้าง ล้างลำไส้อะ <laughs> แล้วก็ลิงงอนนี่ด้วยค่ะ ขับของเสียออกจากร่างกายจ้ะ อันนี้เรื่องดี เรื่องดีนะคะ อีสเตบันนะคะ เป็นไส้กรอกที่เหมือนไส้อั่วจ้ะ อันนี้เอาออกจากช่องฟิตนะคะ นี่แช่น้ำแข็งเห็นไหมคะ นี่เครื่องเทศ เครื่องเทศเขาดำๆเนี่ย สุกแล้วเดี๋ยวจะผ่าให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ จ้า บางคนก็ เพิ่งติดตามนะคะ ก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้ เนี่ย คนละสี่ สี่ชิ้นนี่อีกถุงหนึ่งนะคะ อันนี้อีกถุงหนึ่งค่ะ เอาออกจากช่องฟิตมาค่ะ ตอนนี้จะเจียวไข่ค่ะ คุณแลมโบอยากจะทาน ไข่ดาว เอ่อ พริกไทยดำมะนาวจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ไส้กรอกหรือว่าไส้อั่วของเราก็เสร็จแล้วนะคะ โน้นตั้งกระทะ ทำไข่ดาวจ้ะ จ้า นี่นะคะ ซีทรูนเพปเปอร์ มะนาวพริกไทยดำ พริกไทยดำมะนาว โอ้ย ลมแรง แกใส่ดำเลยนะจ๊ะ ผักกาดหอมไม่ค่อยชอบพริกไทยดำนะ แสบคอจ้ะ สีจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพริกไทยดำจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ไข่ดาวมะนาว พริกไทยดำ ตามด้วยไส้อั่วหรือว่าไส้กรอกของเรานะจ๊ะ สี่ชิ้น สี่ชิ้นนี่คืออีกอย่างหนึ่ง สี่ชิ้นสั้นนี่ก็อีกอย่างหนึ่งจ้ะ เรามาดูกัน เห็นไหมคะ มีข้าวแล้วก็มี เครื่องเทศอะค่ะ จ้า นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนเลยค่ะ ไส้อั่ว รสชาติก็เหมือนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เรามาบิดูกันค่ะ ดูค่ะ ควันหอมๆ เนื้อนันๆ ขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าครัวด้วยกันนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า